สวัสดีค่ะ ผู้ปรารถนาความสงบสุขทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยายบุญมาพบกับทุกท่านในตอนที่ชื่อว่า ทำไมจึงกลัวติดโรค โรคโควิด หรือโรคอื่นๆนะคะ เนื่องจากทุกวันนี้การติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตที่หลากหลายและรวดเร็ว ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆ ส่งมาจากทุกมุมทั่วโลกนะคะ ทำให้เราสามารถรู้เห็นเรื่องราวต่างๆ เหมือนอยู่ในเหตุการณ์จริง ทำให้เราได้รับรู้เรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆ จำเพาะเจาะลึก เฉพาะสิ่งที่ผู้ทำข่าวต้องการให้เราได้รับรู้ และเราเองก็อยากจะรู้แบบนั้นเช่นกันนะคะ เหมือนในปัจจุบันนี้ เราก็จะได้รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคโควิด และในอนาคตก็จะมีโรคอื่นๆเกิดขึ้นเช่นกันนะคะ แล้วเราก็จะเกิดความรู้สึกแบบนั้นอีก นั่นก็คือ เมื่อเราได้รับรู้ข่าวสาร การติดต่อ การเจ็บป่วย การเสียชีวิต สภาพเหตุการณ์ต่างๆ เราก็จะเกิดความกลัวขึ้นมาทันที โดยธรรมชาติ โดยสัญชาตญาณ โดยความรู้สึกนึกคิดที่เป็นปกติที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ที่ยังไม่พ้นทุกข์นะคะ ก็เพราะเราไม่รู้ว่าโรคร้ายตัวนี้มันกำลังอยู่ที่ไหนกันแน่ อาจจะอยู่ในอากาศตรงไหน อาจจะอยู่ตามสิ่งของต่างๆ อยู่ที่ไหนบ้างนะคะ ทำให้เราคิดปรุงแต่งไปว่า ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงโน้นก็มี สถานที่นั้นก็มี สถานที่นี้ก็มี และเราก็หลงเชื่อในความคิดของเราว่าเป็นจริงตามที่เราคิด เราจึงกลัวไปหมด ไม่กล้าไปไหนนะคะ ไม่มีความสุข หมดสนุก กลัวจะติด รู้สึกไม่ดี เครียด คิดวิตกกังวล กลุ้มใจ กลัวเจ็บป่วย กลัวติดโรค กลัวมากมาย กลัวมากเลยนะคะ นั่นก็เป็นเหมือนเราดึงดูดเอาโรค ร้าย โรคโควิด หรือโรคอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมาอยู่ในใจของเราเองโดยไม่รู้ตัว ซึ่งก็เป็นเหมือนเราติดจริงๆ เพราะมันติดอยู่ในใจของเราตลอดเวลา ทำให้เราเครียดนอนไม่หลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ กล้ามเนื้อเกร็ง ร่างกายของเราจึงอ่อนแอ ไม่มีภูมิคุ้มกันนะคะ เจ็บป่วยได้ง่าย ติดโรคได้ง่าย ความกลัวจึงไม่มีประโยชน์อะไร ไม่ได้ช่วยให้เราไม่ติด แต่จะบั่นทอนจิตใจของเราเท่านั้นนะคะ ฉะนั้นเราต้องรับรู้ข้อมูลข่าวสาร เพื่อทำให้เราและคนอื่นมีความสุข ไม่ใช่เพื่อทำให้เราและคนอื่นมีความทุกข์ ไม่ใช่เป็นการเพิ่มความตระหนก แต่เป็นการรับรู้เพื่อเพิ่มความรอบคอบ รับรู้เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง ไม่ใช่รับรู้เพื่อทำร้ายตัวเอง รวมทั้งทำร้ายคนอื่นนะคะ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเอง และคนอื่นด้วย นั่นคือถ้าเราได้รับข่าวสารเกี่ยวกับโรคติดต่อร้ายแรงต่างๆ ที่กำลังแพร่ระบาด ทำลายชีวิตผู้คนมากมายนั้น เราต้องพินิจพิเคราะห์ดูให้ดี หาทางหนีทีไล่ มองให้เห็นปัญหา วิธีการแก้ปัญหา การใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส อย่าลืมว่าในความร้ายนั้นยังมีมุมดีๆ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆอยู่นะคะ และจะเป็นบทเรียนที่ดีของชีวิต ให้เราดำรงอยู่ด้วยความไม่ประมาท ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะ ในการที่จะศึกษาหาความรู้ ในการป้องกันตัว การปฏิบัติตัว รวมทั้งวิธีการรักษาจากคุณหมอ และผู้มีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับโรคที่กำลังเกิดขึ้น แต่ทุกวันนี้จากข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็ว ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรค การออกกำลังกายให้แข็งแรง การสร้างภูมิคุ้มกัน การปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ในบ้าน เมื่อออกนอกบ้าน หรือเมื่อติดโรค รวมทั้งเรื่องอาหารที่ควรงด และอาหารที่ช่วยต่อต้านโรคได้ รวมทั้งการขอความช่วยเหลือ การให้ความช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน หรือการฝึกงานอาชีพต่างๆ ที่เราต้องการจะรู้ เราก็สามารถรู้ได้ทันที แค่เปิดโทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ถ้าเราสงสัยเรื่องอะไร แค่พิมพ์คำถาม ข้อมูลตัวหนังสือ เสียงและภาพ วิธีการต่างๆ ก็จะแสดงให้เราได้เห็นในทันทีเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย ถ้าเราสามารถเลือกใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเอง และผู้อื่นนะคะ ในความเป็นจริงแล้ว การที่เราตื่นตระหนก ตระหนักถึงภัยร้ายแรงของการเจ็บป่วย ต่อเมื่อมีความเจ็บป่วย มีโรคติดต่อเกิดขึ้น ถือว่าเป็นการใช้ชีวิตอย่างประมาทนะคะ เพราะความจริงแล้ว การเจ็บป่วยสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้ามีเหตุปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเด็ก หนุ่มสาว คนแก่ ไม่ว่าจะเกิดโรคระบาด เช่นโรคโควิด หรือโรคร้ายแรงอื่นๆ จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม เราก็ยังต้องเจ็บป่วยด้วยโรคภัยอื่นๆได้ เพราะเมื่อเราเกิดมามีร่างกาย ความเจ็บป่วย โรคภัยต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ทุกส่วนของร่างกาย แต่คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอกว่าไม่ต้องกลัว เมื่อเราป้องกันตัวให้ดีที่สุดแล้ว สร้างเหตุปัจจัยที่ดีแล้ว ให้สบายใจได้ ทำใจให้สบาย ไม่ต้องกังวล ให้หยุดคิดปรุงแต่ง เพราะการคิดไม่ใช่ความจริง แต่เป็นการโกหกตัวเอง ว่าอยู่ตรงนี้โรคก็มี ตรงนั้นก็มี แล้วเราก็หลงเชื่อในความคิดของเราว่าเป็นจริงตามที่เราคิด เราจึงกลัวไปหมด ไม่กล้าไปไหน ไม่มีความสุข หมดสนุก วิตกกังวล กลัวติด กลัวป่วย ซึ่งเป็นเหมือนการดึงเอาโรค มาอยู่กับเรา มาอยู่ในใจของเรา โดยไม่รู้ตัว ซึ่งก็เหมือนเราติดจริงๆนะคะ เพราะมันติดอยู่ในใจของเราแล้วนะคะ ฉะนั้น เราต้องหยุดหลง หยุดเชื่อ หยุดคิด หยุดโกหกตัวเองนะคะ ซึ่งยายก็เชื่อว่าหลายคนเข้าใจแล้ว และสามารถรู้ทันความหลงในเวทนา ความรู้สึก และสังขารการคิดปรุงแต่งแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเลือกที่จะหยุดคิด หรือคิดเพื่อประโยชน์ต่อผู้อื่นได้ เพราะรู้ทันความคิด รู้ทันก่อนพูด รู้ทันก่อนทำ การคิด การพูด การทำของผู้ที่รู้ตามความเป็นจริง จึงไม่เกิดทุกข์ภัยใดๆนะคะ แต่ถ้าเรายังคิดฟุ้งซ่านจนเคยชิน คิดและหลงคิดต่อเนื่องจนเกิดความรู้สึกกลัว ต่อเนื่องจนชิน เพราะเรามีอวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ก็หยุดคิดไม่ได้ หยุดความรู้สึกไม่ได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องฝึกหยุดคิดก่อนนะคะ โดยระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันทุกขณะ กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ และก่อนนอนมีสติหยุดความคิด แล้วรู้ปัจจุบันว่ากำลังนอน รู้ลมหายใจหรือตามร่างกายจุดใดจุดหนึ่งที่ชัดเจน และขยายเพิ่มบริเวณให้กว้างขึ้น ห่างขึ้น เมื่อคิดปรุงแต่งก็แค่รู้แล้วก็ปล่อย ไม่คิดปรุงแต่งเพิ่มเติม กลับมาที่รู้ตัวตามจริงในทุกขณะ ไม่แส่สายฟุ้งซ่าน จนสามารถรู้ทันความคิด รู้ทันก่อนพูด รู้ทันก่อนทำ จนรู้ทันก่อนคิดนะคะ สุดท้ายเพื่อให้เกิดความคิดที่ดีกับคนรอบข้าง เราควรยิ้มแย้ม ยกมือไหว้ สวัสดี ขอโทษ ขอบคุณให้คุ้นชิน และบอกต่อเรื่องเล่าของยายบุญ แล้วรอบๆตัวเราจะตัว เอ่อ จะเต็มไปด้วยมิตรไมตรีต่อกัน เต็มไปด้วยความสุขนะคะ ขออวยพรและส่งกำลังใจให้ทุกท่าน จงมีสติระลึกรู้ตามความเป็นจริงของชีวิต จนถึงความสุขในทุกๆวัน ตราบที่เรายังมีลมหายใจนะคะ พบกับยายบุญตอนต่อไป สวัสดีค่ะ